สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เรื่องถึงศาลฎีกาแล้ว ยื่นฟันปารีณา ผิดร้ายแรง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส เพิกถอนสิทธิ์สิบปี ปปช.ยื่นศาลฎีกา ปารีณา ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง รุกที่ป่าสงวน ขอศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้พ้นตำแหน่ง และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งที่ศาลฎีกาสนามหลวง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ได้ยื่นคำร้อง ขอให้ศาลวินิจฉัย การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกัน ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม ภายหลังที่ปปช.มีมติชี้มูลเรื่องดังกล่าวเก้าเสียง เห็นชอบตามความเห็นชอบของคณะกรรมการไต่สวนว่าการกระทำผิดของผู้คัดค้านเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยการกระทำอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง และกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบเจ็ด ประกอบข้อ สาม และข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคสอง ให้เสนอเรื่องนางสาวปารีณาไกรคุปต์ ผู้คัดค้าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงดังกล่าว ต่อศาลฎีกา เพื่อวินิจฉัยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเจ็ด ต่อไป โดยท้ายคำร้อง ปปช.ขอให้ศาลฎีกามีคำสั่ง หนึ่ง ให้ผู้คัดค้านหยุดปฏิบัติหน้าที่ นับแต่วันที่ศาลฎีกาประทับรับฟ้อง จนกว่าจะมีคำพิพากษา สอง ให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่ง นับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้คัดค้าน และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนดเวลาไม่เกิน สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ